สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันเช้าวันนี้พบกับวิชา
ภาษาไทยค่ะ
ช่วงแรกนะคะจะพบกับคุณครูแต้ค่ะ และอีกช่วงหนึ่งนะคะ จะพบกับคุณครูอีกหนึ่งท่านค่ะ นักเรียนต้องคอยติดตามนะคะ ว่าคุณครูอีกหนึ่งท่านเนี่ยคือใคร ในเช้าวันนี้นะคะ วิชาภาษาไทยเนี่ยนักเรียนจะไม่ง่วงแน่นอนค่ะ เพราะว่าคุณครูมีกิจกรรมแล้วก็เกมมาให้นักเรียนได้ลองเล่นกันด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันนะคะ คุณครูอยากถามว่านักเรียนรู้จักสายลับหรือว่านักสืบกันบ้างไหมคะ
ใช่โคนันไหมคะ
ใช่ค่ะโคนันนะคะก็เป็นการ์ตูนยอดฮิตในหมู่เด็กๆเหมือนกันค่ะ งั้นวันนี้นะคะคุณครูจะลองให้นักเรียนได้ไปเป็นโคนันหรือว่าได้ลองไปเป็นสายสืบกันดีกว่าค่ะ และกิจกรรมที่ครูนะคะนำมาให้นักเรียนได้ทำในวันนี้ก็คือ กิจกรรมจับคู่บัตรภาพค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ ว่าจะมีคำศัพท์และรูปภาพมาให้นักเรียนได้ลองทำค่ะ นักเรียนต้องหาให้เจอนะคะว่าคำนี้หรือรูปนี้คู่กับอะไรค่ะ เห็นไหมคะว่าอืมคำว่าบ้านจะคู่กับรูปวัดหรือเปล่าคะ หรือคำว่าวัดจะคู่กับรูปมดแดงหรือเปล่า นักเรียนต้องดูให้ดีนะคะ ว่าบัตรภาพกับบัตรคำคำไหนคู่กัน นักเรียนต้องจับให้ถูกด้วยนะคะ ค่ะ หลังจากที่คุณครูนะคะให้นักเรียนได้ลองไปเป็นสายสืบหรือสายลับ หาคู่ของตัวเองแล้ว ใครสามารถหาคู่ของตัวเองเจอบ้างคะ
หนูค่ะ
เก่งมากๆเลยค่ะ ไหนเรามาช่วยกันเฉลยดีกว่าค่ะว่าใครคู่กับใครบ้าง คำว่าบ้านคู่กับรูปอะไรคะ
บ้านค่ะ
แล้วคำว่ามดล่ะคะคู่กับรูปอะไร
มดค่ะ
เก่งมากค่ะ เอคำสุดท้ายคำว่าอะไรคะ
วัดใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะคำว่าวัดนะคะ คู่กับรูปวัดค่ะ มีใครสับสนระหว่างรูปบ้านกับรูปวัดบ้างไหมเอ่ย ถ้าใครสับสนต้องดูดีๆนะคะ ระวังจะสลับคู่กัน หลังจากที่นักเรียนเนี่ยได้หาคู่ของตัวเองเจอแล้ว แสดงว่านักเรียนพร้อมที่จะเข้าสู่เนื้อเรื่อง ปฏิบัติการสายลับจิ๋วกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อเรื่องพร้อมไปเป็นสายลับและก็สายสืบกันดีกว่าค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ หลังจากที่นักเรียนเนี่ยได้ลองเป็นสายสืบกับสายลับกันไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเข้าเนื้อเรื่องเพื่อเพิ่มความเป็นสายสืบกับสายลับกันให้มากขึ้นดีกว่าค่ะ ณ เขตลานวัดนะคะที่ร่มรื่นมีเด็กประมาณสิบคนกำลังนั่งกันเป็นกลุ่มคุยกันเสียงดังจอกแจ๊กจอแจเลยค่ะ และสักครู่หนึ่งก็มีเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายสองคนนะคะ เดินเข้ามาค่ะ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นหัวหน้ากลุ่มนะคะ หลังจากนั้นสมาชิกกลุ่มที่เป็นตัวแทนหนึ่งคนก็พูดขึ้นมาว่าทำความเคารพหัวหน้าหนุ่ยหัวหน้าเปีย แล้วทุกคนก็ลุกขึ้นยืนโค้งคำนับหนึ่งครั้งค่ะ หลังจากที่ทุกคนนะคะโค้งคำนับหนึ่งครั้งแล้ว ทุกคนก็นั่งแบ่งออกเป็นสองกลุ่มค่ะ แล้วหัวหน้าหนุ่ยก็พูดขึ้นมาว่า สวัสดีสายลับทุกคน วันนี้หนูติ๊ตีที่บ้านอยู่ท้ายซอย มาขอให้เราช่วยตามหาหมาลายจุดผูกโบสีชมพู ซึ่งมันได้หายออกไปจากบ้าน ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น ตอนนี้หนูติตีก็ร้องไห้ขี้มูกโป่งแล้ว หลังจากที่สมาชิกนะคะได้ฟังทุกคนก็ช่วยกันคิดวิเคราะห์ค่ะว่าจะไปหาหมาได้จากที่ไหน แล้วหัวหน้าเปียก็พูดขึ้นมาว่างั้นเราแยกกันไปปฏิบัติหน้าที่ หลังจากพระฉันเพลเสร็จแล้วเราค่อยมาเจอกัน ฉันจะไปกับกลุ่มมดดำ ส่วนหัวหน้าหนุ่ยก็ไปกับกลุ่มมดแดง หลังจากที่สมาชิกทุกคนได้ฟังนะคะ ก็แยกย้ายกันไปตามกลุ่มของตัวเองค่ะ หลังจากที่ทั้งสองกลุ่มนะคะ แยกย้ายกันไปทำงานแล้วค่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าทั้งสองกลุ่มเนี่ยมีวิธีการปฏิบัติการยังไงกันบ้าง เริ่มจากกลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มมดแดง หรือกลุ่มของหัวหน้าหนุ่ยค่ะ กลุ่มนี้นะคะ ทุกคนนั่งกันเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยค่ะ เมื่อต้องการแสดงความคิดเห็นก็จะชูมือขึ้นค่ะ ทุกคนนะคะจดบันทึกข้อความ หรือข้อสรุปที่ได้นะคะ ว่าควรไปตามหาหมาจากที่ไหนนะคะ เมื่อได้ข้อสรุปเรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็แยกกันไปเป็นคู่ค่ะ เพื่อที่จะได้ช่วยเหลือกันเมื่อตอนออกไปตามหาหมาค่ะ มาดูกันที่กลุ่มที่สองกันบ้างค่ะ กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มมดดำหรือกลุ่มของหัวหน้าเปียนั่นเองค่ะ กลุ่มนี้เนี่ยสมาชิกทุกคนนะคะ มีความกระฉับกระเฉงกระตือรือร้นในการทำงานมากค่ะ แต่กลุ่มนี้เนี่ยพูดคุยกันเสียงดังจอกแจ๊กจอแจ เมื่อจะต้องการแสดงความคิดเห็นนะคะ ก็ไม่มีการยกมือหรือฟังความคิดเห็นของผู้อื่นค่ะ อีกทั้งไม่มีการจดบันทึกข้อความหรือข้อสรุปด้วยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็แยกกันไปเป็นเดี่ยวบ้าง คู่บ้าง หรือว่าเป็นกลุ่มบ้างตามความสมัครใจของแต่ละคนเลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนเนี่ยได้ฟังแล้วนะคะ ว่าแต่ละกลุ่มมีวิธีการปฏิบัติการกันยังไง นักเรียนนะคะคิดว่าอืมกลุ่มไหนนะที่จะเป็นคนตามหาหมาลายจุดผูกโบสีชมพูเจอ นักเรียนเก็บไว้ในใจนะคะ แล้วค่อยนำมาตอบกับคุณครูอีกท่านหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน หลังจากที่เรียนกับคุณครูแต้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย
สนุกค่ะ
ค่ะ แล้วเรียนถึงไหนกันแล้วคะ
กำลังตามหาหมาค่ะ
โอ้โห เนื้อเรื่องกำลังน่าสนุกและเข้มข้นเลย งั้นวันนี้คุณครูกุ้งก็จะมาต่อเนื้อเรื่องในส่วนต่อไปแล้วก็ส่วนที่เหลือนะคะ ไปเริ่มกันเลย สายลับกลุ่มมดแดงคู่หนึ่ง เดินตรงไปที่บ้านน้าหวานคนสวย น้าหวานคนสวยเนี่ยเป็นนักร้องในร้านอาหารแห่งหนึ่งในหมู่บ้าน น้าหวานกลับบ้านดึกมาก โดยมีน้าชัยนะคะที่เป็นสามีเป็นคนไปรับ บางทีระหว่างทางน้าหวานอาจพบเห็นเหตุการณ์อะไรบางอย่างก็ได้ หัวหน้าหนุ่ยก็เลยพูดขึ้นว่า สวัสดีครับน้าหวาน น้าหวานพบเห็นหมาลายจุดผูกโบสีชมพูบ้างหรือเปล่าครับ น้าหวานก็เลยตอบว่า น้าไม่เห็นหรอกนะ แต่น้าได้ยินเสียงหมาร้อง และก็เห็นคนมุงดูอะไรก็ไม่รู้ ตรงที่ทิ้งขยะตรงโน้นแน่ หัวหน้าหนุ่ยก็เลยตอบว่า ขอบคุณครับ สายลับกลุ่มมดแดงนะคะ ก็ได้เบาะแสขึ้นมาบ้างแล้ว เสียงเขย่าประตูรั้วและเสียงเด็กดังเอะอะทำให้ลุงใหญ่นักมายากล ซึ่งกำลังซ้อมรับและโยนลูกเหล็กสี่ลูกพร้อมๆกัน ตกใจหันตามเสียง ลูกเหล็กเลยหล่นใส่เท้า โอ๊ย มีอะไรกัน ลุงใหญ่เดินขโยกขยเยกออกมาเปิดประตู สีหน้าแสดงถึงความเจ็บปวด แล้วกลุ่มของมดดำถามลุงใหญ่ห้วนๆว่า ลุงลุงพบหมาลายจุดผูกโบสีชมพูไหม ลุงเลยตอบว่า ไม่รู้ไม่เห็นไปไกลๆ เด็กพวกนี้ไม่มีมารยาท ลุงใหญ่ปิดประตูเสียงดังสนั่น สายลับกลุ่มมดดำอีกหนึ่งกลุ่ม เร่งรีบเข้าไปทำข่าวในตลาด ต่างคนต่างเดินแย่งแซงกัน เพราะกลัวว่าถ้าช้าจะทำให้อดได้ข่าว และสายลับอีกคนหนึ่ง เดินไม่ระวัง จึงสะดุดก้อนหินล้มขมำลงไปในกระจ่างขนมของป้าแจ่ม ทำให้ขนมกล้วย ขนมตาล และขนมสอดไส้ ตกกระจายเกลื่อนกลาดเต็มไปหมด ป้าแจ่มยังไม่หายตกใจ สายลับกลุ่มมดดำ รีบยกมือไหว้อย่างรวดเร็ว แล้ววิ่งหนีไป ทำให้ป้าแจ่มอ้าปากค้าง และทันใดนั้นได้ยินเสียงแว่วขึ้นมาว่า ป้าแจ่มขา เดี๋ยวหนูช่วยเก็บนะคะ กลุ่มสายลับมดแดงสองคนเดินมาพอดี จึงช่วยกันเก็บขนมใส่กระจาดอย่างเรียบร้อย เสียงป้าแจ่มพูดขึ้นมาว่า นี่แน่ หนูเอาขนมไปกินนะ ขอบใจนะจ๊ะที่ช่วยป้า เด็กๆตอบมาว่า ขอบพระคุณค่ะ หนูขอฝากเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าจะรีบไปตามหาหมาลายจุด ของเพื่อนที่มันหายไปค่ะ ป้าแจ่มเลยพูดขึ้นมาว่า อ๋อ หมาลายจุดผูกโบสีชมพูน่ะหรอ เด็กๆเลยตอบว่า ใช่แล้วค่ะ ป้าแจ่มเลยพูดว่า โถเอ้ย มันอยู่บ้านป้า เมื่อวานพวกหลานๆของป้า ไปเจอมันที่ถังขยะ ตัวมันสกปรกมอมแมม จึงนำมาอาบน้ำแล้วเลี้ยงไว้ นี่เขาก็กำลังตามหาเจ้าของมันอยู่นะ กลุ่มมดแดงทำงานสำเร็จ โดยได้ทั้งหมาลายจุดผูกโบสีชมพูไปคืนหนูติติ และยังได้ทั้งขนมถุงโต แบ่งให้กลุ่มมดดำรับประทานร่วมกัน โดยไม่มีการเยาะเย้ยหรืออิจฉาซึ่งกันและกัน ทั้งนี้เป็นเพราะสายลับจิ๋วปฏิบัติการกันอย่างเต็มที่ เพียงแต่วิธีการเท่านั้นนะคะที่แตกต่างกัน ค่ะ หลังจากเราเรียนเนื้อเรื่องกันจบไปแล้วนะคะ ไหนลองตอบคุณครูกุ้งหน่อยสิว่า เนื้อเรื่องเนี่ยเป็นแบบไหน ให้ความรู้หรือว่าให้ความบันเทิง
ความบันเทิงค่ะ
ถูกต้องแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยในเนื้อเรื่องเนี้ยเขาก็จะให้ทั้งความรู้แล้วก็ความบันเทิงนั่นเอง ในด้านของความรู้นะคะเขาก็อาจจะให้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการทำงานร่วมกับผู้อื่น การช่วยเหลือผู้อื่น แล้วก็การไม่ดูถูกผู้อื่น เมื่อตัวเองเก่งกว่านั่นเอง แล้วความบันเทิงนะคะก็จะให้เกี่ยวกับความสนุกสนาน ความเพลิดเพลิน ต่อไปนะคะ ครูก็จะให้ใบความรู้ เพื่อให้นักเรียนไปทบทวนความรู้กันเองค่ะ ค่ะ ในส่วนของใบความรู้นะคะ ครูก็จะมีสรุปในเนื้อเรื่องนะคะ ให้นักเรียนได้อ่าน มันก็จะมีใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร เรื่องราวเป็นยังไงนั่นเองค่ะ ก็อยากลองให้นักเรียนไปอ่านดูนะคะ และใบความรู้ที่สองนะคะ ก็จะเป็นคำศัพท์น่ารู้ที่มีทั้งคำศัพท์แล้วก็คำอ่านให้นักเรียนได้ไปลองอ่านลองทบทวนกันดูค่ะ ค่ะ หลังจากนี้นะคะ ครูก็จะมีกิจกรรมมาให้นักเรียนทำก็คือกิจกรรมแสดงบทบาทสมมุติของตัวละครนะคะว่าตัวละครเนี่ยมีบทบาทสมมุติอย่างไรนะคะ ก็อย่างเช่นครูนะคะ สนใจในบทบาทของน้าสวยน้าสวยเนี่ยเป็นคนสวยแล้วก็เป็นนักร้องนะคะอ่ะครูก็จะลองแสดงบทบาทให้ดูนะคะ สักนิดสักหน่อย ครูภาษาไทยเคยเขียนเรียงความตอนอยู่ม สามหนูยังจำขึ้นใจ อ่าก็ประมาณนี้เนาะ อ่าต่อไปนะคะ ครูก็จะให้ตัวแทนของแต่ละกลุ่มนะคะ ออกมาแสดงบทบาทสมมุติกันค่ะ อ่า นี่ก็เป็นตัวแทนห้องคนแรกนะคะ ไหนลองแนะนำตัวซิว่าหนูชื่อว่าอะไร
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องเฟิร์นค่ะ
น้องเฟิร์นนะคะ น้องเฟิร์นเนี่ยจะแสดงบทบาทเป็นตัวละครตัวไหนของเรื่องเอ่ย
อยากเป็นน้องหมาค่ะ เพราะว่าน้องหมาน่ารัก แล้วก็ผูกโบสีชมพู หนูชอบสีชมพูมากๆเลยค่ะ แล้วก็อยากให้เพื่อนตามหาด้วยค่ะ
โอ้โห เป็นตัวละครที่สำคัญมากและน่าสนใจมาก อ่ะ งั้นครูจะให้น้องเฟิร์นนะคะ แสดงบทบาทเป็นน้องหมา ลองดูเลย
ห้อง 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 ห้อง
อืม น่ารักมากค่ะ เพื่อนๆคะช่วยกันตบมือให้น้องเฟิร์นหน่อย โอ้โห เก่งมากเลย
ขอบคุณค่ะ
อ่า คนต่อไปนะคะ ไหนลองแนะนำตัวหน่อยสิ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องนุ่นค่ะ
อืม น้องนุ่น น้องนุ่นนะคะ คิดไว้หรือยังว่าจะเป็นตัวละครตัวไหนดี
อยากเป็นป้าแจ่มค่ะ เพราะว่าป้าแจ่มใจดีมีเมตตาค่ะ ให้ขนมเด็กๆ และที่สำคัญนะคะ ป้าแจ่มเป็นคนทำให้กลุ่มมดแดง เจอน้องหมาค่ะ
โอ้โห เยี่ยมมาก งั้นไหนลองแสดงบทบาทสมมุติให้ครูดูหน่อย
ขนมไหมจ๊ะ ขนมไหมจ๊ะ
โอ้โห น่ารักมาก อนาคตก้าวไกลเลย อ่ะ งั้นเพื่อนๆ คิดว่ายังไงบ้าง
น่ารักมากเลยค่ะ
อ่า ครูก็เห็นว่าอย่างนั้น งั้นปรบมือให้เพื่อนหน่อย อ่า นะคะ นี่ก็คือตัวแทนคนสุดท้ายของห้องนะคะ อ่า น้องมีชื่อว่าอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องไอรินค่ะ
น้องไอรินเนี่ย แสดงเป็นตัวละครตัวไหนคะ
อยากเป็นหัวหน้าเปียค่ะ เพราะว่าหัวหน้าเปียเนี่ยได้เป็นผู้นำค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้หญิงแล้วก็ได้แสดงความคิดเห็นค่ะว่าจะทำยังไงให้ออกตามหาน้องหมาเจอค่ะ
โอ้โห มีความเป็นผู้นำมากนะคะ อ่ะ ไหนลองแสดงบทบาทให้ครูและเพื่อนๆดูหน่อยสิว่าเป็นยังไง อืม ดีเลย มีความเป็นผู้นำมากนะคะ อ่ะ เพื่อนๆปรบมือให้เพื่อนหน่อย เก่งกันมากๆเลย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแต้แล้วก็คุณครูกุ้งนะคะ ก็จะมาสรุปเรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วนะคะ นักเรียนได้ฟังกันคร่าวๆค่ะ
ค่ะแล้วนักเรียนจำกันได้ไหมคะว่า ตัวละครมีใครกันบ้างคะ
น้าสวยค่ะ
ใครอีกคะ
น้าชัยค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ แล้วตัวละครที่สำคัญสำคัญล่ะคะครูกุ้งมีใครบ้างคะ
ค่ะสำหรับตัวละครที่สำคัญสำคัญในเรื่องนะคะ ก็จะมีน้าสวยน้าชัย ป้าแจ่มนะคะ แล้วก็ลุงใหญ่ที่เป็นนักมายากลค่ะ
ค่ะ แล้วก็ยังมีหัวหน้าหนุ่ย หัวหน้าเปีย สมาชิกกลุ่มสายลับ หนูติ๊ตี และที่สำคัญที่สุดนะคะ คือใครคะครูกุ้ง
ค่ะตัวละครที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือหมาลายจุดผูกโบสีชมพูที่พวกเราตามหากันนั่นเองค่ะ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ ในด้านเนื้อหานะคะ สมาชิกกลุ่มสายลับเนี่ยได้แบ่งออกเป็นสองกลุ่ม เพื่อตามหาน้องหมาลายจุดผูกโบสีชมพู นั่นก็คือกลุ่มมดดำและกลุ่มมดแดงค่ะ
ในการทำงานของสมาชิกกลุ่มมดดำนะคะ ก็จะไม่มีการวางแผนอย่างเป็นระบบระเบียบ ไม่มีการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ต่างฝ่ายต่างแยกกันออกไปหา ไม่มีข้อสรุปนะคะ ก็เลยทำให้ภารกิจในครั้งนี้ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ
ค่ะ ส่วนสมาชิกกลุ่มมดแดงนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยมีการทำงานแบบเป็นระบบแบบแผน ฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และช่วยกันออกความคิดเห็นค่ะ ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือมีการจดบันทึกข้อความและข้อสรุปต่างๆ ทำให้กลุ่มของกลุ่มมดแดงเนี่ยประสบความสำเร็จในการตามหาน้องหมาผูกโบสีชมพูค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะ คุณครูก็อยากให้นักเรียนของคุณครูเนี่ยมีจุดมุ่งหมายในการทำงาน มีการแบ่งตำแหน่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนนะคะ อ่าก็จะทำให้งานของพวกเราออกมาประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ
และแล้วนะคะวันนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของวิชาภาษาไทยแล้วค่ะ ซึ่งช่วงสุดท้ายเนี่ยแน่นอนค่ะว่าจะต้องมีการบ้านให้นักเรียนได้ทำแน่นอนค่ะ การบ้านของคุณครูนะคะ ก็ไม่ใช่เรื่องยากค่ะ คือการตอบคำถามจากเรื่องที่นักเรียนได้ฟังกันไปแล้วค่ะ แล้วก็ยังมีใบความรู้ที่คุณครูนะคะ ได้แจกให้ไปก่อนหน้านี้ นักเรียนก็สามารถหาคำตอบได้ด้วยค่ะ
และสุดท้ายนะคะ สุดท้ายแล้วจริงๆ ครูทั้งสองก็จะขอพูดว่า ขนาดม้ายังต้องแพ้ลา เพราะว่า
ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ